สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันคะสองสาว
วันนี้มาให้
กำลังใจทักษิณ
ให้ให้มามาทานข้าวพักเที่ยงค่ะ
ทานข้าวทักษิณ
มา มาในในนามพวกกลุ่มเสื้อแดงค่ะมาให้กำลังใจคุณทักษิณค่ะ
สู้มากี่ปีแล้ว
สิบหกปีค่ะตั้งแต่
ตั้งแต่ปีไหนเนี่ย
ปีห้าสามค่ะ
เขาบอกว่าสู้กันตั้งแต่เช้าจนแก่เรื่องจริงไหม
จริงค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นญาติวีรชน
จ้ะ
ของคุณพี่ท่านนี้คนไหน
นานาย นายทิพย์เนตรเจียมพลค่ะ
แล้วของคุณน้า
ของฉันหนอลูกชายค่ะ ชื่อมันน่าแสนประสบศรีเป็นหน่วยกู้ชีพกู้ภัย
เสียชีวิตตรงไหน
อยู่ที่งำลูพีบ่อนไก่
บ่อนไก่แล้วของของคุณน้าจะลาดประสงค์ไหม
เอ่อของ เอ่อตรงสามเหลี่ยมดินแดงค่ะ
สามเหลี่ยมดินแดง
ค่ะ
วันนี้อยากจะฝากอะไรถึงท่านทักษิณ
อ๋อวันนี้คือ คือเราไม่มีอะไรมากค่ะคือเราก็อยากให้กำลังใจท่านเราเพราะเราไม่เจอท่านมาสิบเจ็ดปีแล้วเราก็อยากมาให้กำลังใจ เพราะไม่ได้ทักษิณกินข้าวคนเดียวนะแต่ว่าพวกเสื้อแดงอ่ะ สิบล้านคนที่ก็คือให้กำลังใจคุณทักษิณกินข้าวเหมือนกันค่ะให้กำลังใจ
ชอบนโยบายไหนของท่านทักษิณ
อ๋อบัตรสามสิบบาทค่ะบัตรทองค่ะ
เพราะอะไร
เพราะเรารักษาได้ทุกโรคค่ะ
แล้วคุณน้าล่ะ
เหมือนกันค่ะ
เคยใช้สามสิบบาทรักษาโรคแบบร้ายแรงไหม
ร้ายแรงคือผ่าผ่าตัดค่ะตัดต้อหินต้อกระจกจอตาประสาทเสื่อมสองข้างค่ะ
คุณน้าล่ะ
ขาค่ะปวดขาสองข้างเลย
โอ้
รักษาขาอยู่
รักษาขาอยู่ก็ใช้สามสิบบาทเนาะ
ค่ะ
โอเค อ่ะให้กำลังใจท่านหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
คือให้รักษาเจ๊ก็พูดได้ เจ๊พูดเลย
ไม่จะพูดอะไร
ก็คือวันนี้มา มากันเยอะค่ะมาให้กำลังใจท่านคือว่าคนเราอ่ะ มันไม่มีอะไรนั่นแล้วก็คือว่าเราก็ต่อสู้กันมาสิบหกปีแล้วค่ะตอนนี้ เราก็อยากให้ต่อสู้กันต่อไปอะค่ะเราเราก็จะต่อสู้กับท่านไป
โอเคค่ะ
ค่ะ